บายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอามื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องสาวแพงเซโนอีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวแพงเซโนจะพามาเลาะแคมของเนาะในบุญเทศกาลก่อนสิออกพรรษาเนาะมื้อนี้ว่าเฮาสิพาไปสันหมกกุ้งแล้วก็สิพาไปเลาะของอยู่ของกินว่ามันเป็นแนวใดว่าบรรยากาศอันงานบุญเฮาเนาะไปไปพบไปพ้อกันเลยมื้อนี้สาวแพงเงินกะเออสาวแพงก็มากับมันสาวมนเนาะพีซีซัมซุงเฮาคือกันเนาะ เราจะมาหลอกสองสาวเนาะมื้อนี้
ป่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่า
ว่าอืม
อยู่บุญมีหยังแหน่นะคะเขาสิเริ่มดินหยังก่อนเนาะ
อ่ามาเบิ่งเนาะ
มีสัตว์หมักกุ้งอ่ามีของกินหลากหลายเลยอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
โดยไปกันเลยบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เนาะม
บรรยากาศก็ดีเนาะบรรยากาศดีเนาะสะเพงเงิน
ี เดี๋ยวมีบูธเบียร์เนาะแล้วก็
ไปแล้ว
มีคนมาหลอกแคมของเนาะแบบพาลูกพาเต้ามาหลอกหลายๆเนาะ
ดีสุด
แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นมุมโซนของกินเนาะตัวนั้นมีของกินหลากหลายเดี๋ยวสาวสาวแพงจะพาไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งแคมของกันก่อนเนาะว่ามันเป็นอะไรไปเบิ่งเนาะว่า มันมีหยังแน่เนาะบรรยากาศแคมป์ของช่วงนี้ก็ <laughs> เป็นบรรยากาศที่งามเลยเหมาะแก่การมาถ่ายรูป
ๆรอบค่ำเนาะ แม่นแล้ว
มาถ่ายรูปตัวนี้นะแซลมอนแซลมอน <laughs> กล้องสแปงกับบรรยากาศมาเลยเนาะเอ๊บรรยากาศจะเป็นแน่ๆเนาะแบบพาครอบครัวครอบครัวมาเที่ยวจะเหมาะเลยช่วงนี้เด้เบิ่งตอนนั้นจะเป็นอันฝั่งของประเทศไทยเนาะมุกดาหารเนาะตัวน่ะภาคภาคของเมืองน่านจะเป็นมุกดาหาร แต่ภาคภาคภาคนี้ก็จะเป็นประเทศลาวเราเองเนาะที่บรรยากาศบรรยากาศในอันงานบุญนี่ก็คึกคักเนาะเพราะว่าในรอบหลายปีที่จะมีบุญ เพราะว่าช่วงนั้นเราก็ฮู้เนาะว่าเป็นช่วงโควิดที่เขาปิดประเทศเนาะแต่ช่วงนี้มันก็จะคึกคักคนเฮาก็จะออกมาหลินหลายเด้คนเฮาก็จะออกมาหลินหลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เปิดบุญใหม่เด้เพราะว่าเขาก็พาลูกเต้าหรือว่าแฟนเนาะมาหล่อบุญช่วงนี้
ฮัลโหล
หรือว่าทานใดเนาะมีลูกมีเต้าหรือว่ามีแฟนเนาะพามาหล่อบุญนี่ก็เหมาะเลยเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันก็โรแมนติกเนาะตอนนี้สาวแพงกับสาวตะมนกับสิพาไปหล่อเบิ่งของอยู่ของกินว่ามันมีหยังแหน่เนาะ
อ่าแม่นแล้วเนาะ
<laughs> ว่ามันมีหยังแหน่ตอน
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งสัตว์มนต์สัตว์มักกุ้งเนาะไปเบิ่งว่าสัตว์มนต์สัตว์แม่นปานใดเนาะไปไปเบิ่งนำกันเลย
อ่าแล้วมันจะมีหยังเป็นตะกินเนาะเดี๋ยวสาวแพงจะพาไปเบิ่งอาหารที่หลากหลาย มีทั้งอาหารลาวมีทั้งอาหารต่างๆนานาเนาะโซนนั้นก็จะเป็นขอบคุณหลายคนก็มานั่งหลินนั่งเย็นเนาะเพราะว่าช่วงนี้บรรยากาศมันก็ฮ้อน มีน้ำหวานเนาะโอ้ลูกซีน เจ เจยังเฮ้ยห่านตามเจเห็นปะเจเฮามีแนวไปจ้ะแซ่บเลย
แม่ตามทะเลได้โต๊ะนี่
สบายดีเจขายดีอยู่บ่ <laughs> ใครเลยเจ๊เฮาเจ๊เซโนได้นี่เนาะ เจ้าเจ้าไหนสิมาอุดหนุนเด้อ
ให้เพิ่นร่วม
ยังสวยคือเก่าเลยเจ๊เฮา เลิศ สาวตะมนก็อย่างเสลือเสลีคนเดียวเนาะจะเพิ่นสิกินหยังสาวตะมนอยากหยัง
อยากหมดทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้หางกล้องไว้ก่อน
อ๋อ ใส่เงินเจ้าค่ะเจ้าเลี้ยงไว้เด้อ
เงินข่อยหาเยอะแยะมีแต่พันกี่
เจ้าเป็นเจ้บุเบิ่งกระเป๋าสาวตะมนดูสาวตะมนเบิ่งกระเป๋าเนี่ย
กระเป๋าข่อยแล้ว
โอ้กระเป๋าสาวตะมนใหญ่ แบกผู้ชายไปได้แล้วเด้อสาวตะมน
เนาะโบ
มีอาหารหลากหลายนี่ก็เป็นจุ่มจีนเนาะ
ป้าของกินกับหลากหลายเลยเนาะ
หลากหลายแห้งอะไร สาวตะมนเงินหลายอยู่บ่สาวตะมน
เงินหลายมีแต่ไปพันกี่
ยืมหน่อยเด้อ นี่ก็จะเป็นขนมหรือเป็นนั่นนะเนาะ
ได้ได้ได้
จะเป็นโยเกิร์ตสาวตะมนอ้วนสาวตะมนกินโยเกิร์ตเอา บรรยากาศก็จะคึกคักแน่เนาะเพราะว่าคือเฮาเว้าในรอบหลายปีที่จะ มีบุญนี่เนาะเขาก็พา
สองสามปีเลยเนาะเฮาบ่ได้จัดเนาะ
อืมแต่ปีสองพันสิบเก้าเนาะแต่ปีสองพันยี่สิบเห็นปะ
บ้านเฮากะตั้งแต่โควิดเข้าเลยเนาะบ่ได้จัดงาน
แมน เห็นให้สาวตะมุนก็เหงาไปในช่วงสองปี <laughs> บ่ได้มาเต้นระวงเนาะอืม
ก็เลยอดเต้นรำวง
อ้าเจ๊ขายยังอ่ะเจ๊แดงอันนี้ก็เอื้อยเฮาเนาะมาขายข้าวผัด
มามาหลอกค่ะมาอุดหนุนเด้อ
ขายร่ำขายรวยอยู่บ่เอื้อย <laughs> คือไม่เมื่อยเนาะ เป็นหยังคือบ่จื้อ มาขายกับไผเหนื่อย ก็สิรวยเลยเอื้อยเฮาเฮ็ดบ่ทุกอย่างเลยเอื้อยเฮาทั้งงามทั้งเก่งเลยเอื้อย <laughs> สตมุนซื้อน้ำเป๊ปซี่ใส่เอื้อยนะสตมุน โดยอาหารน้ำเป๊ปซี่ซอย
มีบาร์บีคิวโอเคโอเค
ใส่บาร์บีคิว ถ้าได้ก่อนน้ำเป๊ปซี่หน่อยเอื้อย เอาจ่องหนึ่งด้วย กินน้ำกันนะสตมุนนะ
อีหยัง
กินน้ำเป๊ปซี่น้ำเป๊ปซี่
เอาหยังเอาแบบสี่ สามคนก็ได้ได้
ตอนนี้เราซื้อเป๊ปซี่ใส่เอื้อยเนาะ
ก็ได้
โดยอุดหนุนเอื้อยมื้อหน้าสิมาซื้อขวหมี่สิมาซื้อข้าวผัดซอย
ถามแซงหน่อยดิแซงโอ้ย กับผู้ดีแหละเจ้าแซงให้เราไปนั่งรถ เออสุขกับไปเจ็ดโมง่
อาซื้อเป๊ปซี่ใส่เอื้อยเนาะ
เจ้า
จอกใหญ่ได้เนี่ยของใหญ่ของใหญ่
ขี่กับแซงคือมาส่งแซงเลยเจ้าก็ออกมาหา
เขาพาเขาพาในกล่อง
ก็ออกยากอะไร
เนาะก็มีอาหารหลากหลายนะมื้อนี้
แต่ว่าแต่ว่า
แล้วข้าว
คนหลายหลายมื้อนี้ มีแมงไม้น้ำนอนนี่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมีกะทิเนาะ แล้วมันจะกินหยัง หืม
กินกับบ่ได้กินยังวะ
อะไรก็
โอ้ยสิบืนลงไปเฮ็ดหยัง
แล้วก็มีบ่อนเด็กน้อยหลินเนาะแบบว่าพาลูก พาเต้าแบบพาลูกพาเต้ามาหล่อเนาะพ่อแม่ก็ไปหล่อแล้วก็ให้ลูกเพิ่นขี่ตะลูดเนาะตอนนี้ อ่า อาตมนอยากอันนี้บ่
อยากอันนี้ได้นี่ค่ะ
อ่ะ เท่าไหร่ก็
นี่ได้ซะเฮายังสิไปกินอยู่
เอาเจ้าก็กำลังจะถามนะคะ โดย
สิไปกิน
ฮะ
มือมันหิดเข้ามาจะกิน
เออว่าเราจะ <laughs> เราจะมาซื้อซอย
ยังสิไปกินอยู่เด้ไปกินของหัวหน้าก่อน
อืมอืม
ไปกินของหัวหน้าก่อนเฮ้ย
ขี่บ่ซาตามน ขี่บ่
โอนมาเด้อโอนมาเด้อเดี๋ยวนี้ได้นี่
อืม พาซาตามนมาขี่อันตะลูดก่อน อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นมุมเด็กน้อยเนาะที่ว่าพาลูกพาเต้ามาหลินเนาะ มีตะลูดมีรถไฟแล้วก็มีอันโดดดึงด่างดึงด่างเนาะ บรรยากาศก็ คึกคัก ซาตะมุนว่าคิดฮอดอดีตตะกี้ที่เรามาเต้นระวงแล้วก็เลยแบบว่าอยากมายืนในหนาตะลูดเด้ ใส่แดนเห็นปะ ต่อไปเฮาก็จะย่างไปเลาะเนาะ
อยากได้เนาะถ้าบ่พองว่าสิไปกินของหัวหน้านี่ข้อยสิบ่ได้กินเบียร์หลายเด้
หลังจากเฮาพาอัน พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอัน อาหารแล้วเนาะเราจะไปเบิ่งฝีมือการสัตว์หมกบุ้ง ของพวกเฮาเลยเนาะว่าไผซีแม่นกว่ากันเนาะระหว่างสาวตะมุนกับสาวแพงเงินหรือว่าอาจจะเสียเงินฟรีบ่ได้หยังกินเลยเนาะ
ของสาวตะมุ ต้องข่อยอยู่แล้ว
สาวตะมุนว่าเรามั่นใจในตัวเองนะว่าต้องเป็นลาว เฮาขึ้นมาบรรยากาศบุญทางด้านเทิงเนาะ ก็คึกคักคือกันเนาะเพราะว่าเขาขายเสื้อผ้าแล้วก็มีสัตว์หมักบุ้ง ขายรถนำเนาะ เบิ่งบรรยากาศ มีรถขายรถ แล้วก็มีบ่อนถ่ายรูปเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า บ้านเฮาก็มีบ่อนถ่ายรูปงามๆ ค่ะพี่ พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมาถ่ายรูปเนาะแถวนี้ ใครมีครอบมีครัวมีแฟนเนาะก็พากันมาถ่ายรูปอยู่นี่เลย สาวตะมุนที่ถ่ายรูปกับไผ
พูดกันนี่มามา มาทำมาถ่ายรูปกัน
พาตะมุนชวนไปถ่ายรูปเนาะ พาตะมุนกับชวนมาถ่ายรูปเนาะวิวก็ จะประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง โอ้มันก็จะงาม ใครที่มักเซลฟี่เนาะหรือว่ามักถ่ายรูปต่างๆก็จากมุมนี่เลยเนาะที่ว่าเด่นแนะนำเลย โดย <laughs> ห้องแล้วห้อง สายเซลฟี่เฮาเนาะก็จะประมาณนี้เนาะ ขาดกันบ่ได้ต้องมีคนจับกล้องให้
เลยเนาะสบายดีเนาะทุกคนที่เข้ามาใหม่เลยบอกว่าใครก็ตามเนาะ
เนาะ มาเที่ยวมาชมเลยเนาะ
อ่าทางคุณซีบีเฮาเป็นคุณน้ำมันถั่วเหลืองเนาะบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
มุมนี้จะเป็นมุมงามและโดดเด่นกว่าหมู่ในการถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปหาสาวตะมุนก่อน
ไปไกลไปไกลมามาถามเลยดอก
ยัง จะมาลี่ยังหม่องนี่นะ
ที่เขามีหลากหลายสินค้าเลยเพราะว่าจะเป็นอ่า
อืมมันบ่แม่นมุมนี่ค่ะ
อ่าน้ำส้มเหลืองกับมีเนาะแล้วก็
อืมผู้
มีซอสเผ็ดน้ำ
มุมทางกลางผู้ถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้สาวตะมนก็กำลังหาคนถ่าย ตอนนี้สาวตะมนก็เลาะหาคนถ่ายรูปให้เนาะ บ่มีคนถ่ายรูปให้ <laughs> มาสองคนแต่ว่าบ่มีคนถ่ายรูปมาอยากถ่ายรูปคู่ หลังจากสาวตะมุนถ่ายรูปแล้วเนาะเราก็จะไปเลาะสันมะกุ้งเลย คนก็จะประมาณนี้ กลุ่มวัยรุ่นเนาะ ไปทางใดสาวตะมุน เขาอยากไปซื้อเกิบ เบิ้ลอะไร อันนี้หันเกือบสาวตะมุนหาเก้าพันนะ
ได้หวน
ว่าอย่าง ใส่บ่ คือเกือบกว่าเจ็บติ มาเบิ่งเกิบเนาะ เกิบก็ไม่ได้คงงาม เท่าไหร่ก่อนนะ สามเจ็ดนี่บ่ ฮะ แปด ไม่มีบ่ แต่หมดนะ นี่นี่ก็ สี่สิบ เดี๋ยว แบบนี้แหละเนาะงามบ่ ใช่เลย จริง จะเป็นเงินก็ได้เกือบใหม่เนาะงามอยู่ป่ะ เอ้าว่าอะไรนะมา อะไรก่อนละค่ะ
นี่สวยเลยเจ๊
ใส่
มันหาตี
เอาไปที่ยืนเลยจ้ะ
นี่มันหา
เดี๋ยว
ก็มีสวยกว่า
สวยบ่ค่ะบ่มาก คีบแบบนี้เด้อค่ะ เบิดผู้เดียวเนี่ย
เออเดี๋ยวข่อยไป
เบอร์อย่างนั้น
บอก
ราคาเท่าไหร่ก็
ห้าแปดทุกคู่เลย
หาส่วนบ่ได้บ่
ราคาเซลล์
หาหาได้บ่
มันเป็นมันเป็นเกือบไทย
ใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุงให้แน่ถุงท้องง่ายมีบ่ อย่างไรกระเจ็บตีนเนาะเกิดผู้นี้ สาวแพงก็ได้เกิดมาเรียบร้อยเลยเนาะเพราะว่า เพราะว่าอย่างไรกระเจ็บตีนเนาะ ตอนนี้สาวแพงสาวแพงก็คือเกิดมาเรียบร้อยเลยเนาะมีแต่สีไปเบิ่งสาวตะมุนสัตว์ปูเนาะว่าสิสัตว์แม่นสำใดเนาะเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ บ่ได้สาวตะมุน ตัวนี้บ่ ตัวที่สัตว์บนใด คึกคักเนาะ ขาหลากหลายเนาะ
มาที่เมื่อแต่บ่จะข้าว แต่ท่านใดดีแต่ท่านใดดี
ไว้ต่ำ ห้านไหนแหละ เจ้าว่าห้านใดที่เจ้าสีว่าแม่นนะนะเอาบอกไกลหลายได้เขา
เอายังเขาจะเอายังเขาจะเอายังเขาจะเอาตุ๊กตาหรือสัตว์เอาน้ำเอา
เอามี่ <laughs> เอาไปโหลดกิน เอาตัวแบบว่า
เอาหมี่เนาะวันนี้มีหมี่จังสัตว์เนาะ
เออ
เอาไปมาต้ม
เออเอาแบบว่าตัวมันใกล้ๆได้เขาแขนเอาสั่นลงมานี่ฮะ <laughs> แขนเอาสั่น แบตซอแพงก็สิเบิดละ ในโซนนี้ได้สะขอน้ำมัน
ตัวนี้ก็
เออลองมึงดู
ว่าคือใส่ใส่
เออใสๆคือว่าใหม่ๆอ่ะ นะ เป็นยังสัตว์อยู่ที่เพิ่นบริษัท บ่หมักบ่
เอาสปายบ่เอาสปายสปายเอาสปาย
จะหมักกินยังซะ สปายบ่อ่ะ มันเดี๋ยวนี้เราบริษัทเบิ่งนี่เดี๋ยวเราสัตว์บ่เรายืนซื่อๆ ให้ห่านผู้ได้ไปเบิ่งบ่ สัตว์บ่
ไกล
ฮะ
ไกล
ไกลบ่
ไกลโพดที่ได้ไกลแล้วก็ไกลไกลยังสัตว์
แขนสั่นระยะสั่นบ่ถือว่าสั้น
แห้งมาถึงแห้งมาถึง
หลายเถอะนี่มันว่าตัวนี้อันนี้บ่
นี่บอก
เอาบ่ตัวนี้
ไม่มีมี
เอามีมีอ่ะ แต่ว่าเจ้าอยากกินสปาย
มันก็อยากกินสปาย
อาจจะกระสัตว์เอาสปาย อ่าเบิ่งสาวตะมุน แม่นแม่นเด้อสาว อันห้าพันได้มียังเนี่ยได้ ได้แก้วขั้นมีได้สาได้จะกล่อง มีกล่องเดียว <laughs> สำเสือเลย เจ้าก็เลือกเอาตัวมันแหลมๆมาดิเฮ้ย
เห็นวิดีโอใส่
โอ้ค่อยจะเอามือได้จับบัดนี้ฮะ เอามามา
ลง TikTok ก็ได้บ้าง
อ๋อ TikTok บ่ คนกับลาย คนกับลายลายมันนี่เนาะใกล้จะฮอดมือบุญเลย นะใส่หูเพิ่นก่อน สามลูกหาพัน เอากล้องหลังหรือกล้องหน้าจ๊ะ
ข้างหน้าก็ได้อ่ะ หยิบเลย
เอาเลยเนาะ หนึ่งสอง โอ้ โอ้ โอ้ยจะได้มาเองมาได้ ได้ยินเสียงเขาปะจ๊ะ
บ่บ่บ่ได้มีเพลง
มาคอยสั่นมา มาจะมาจับกล้องไปนะ อืมอ่ะเห็นหนาจะว่าไง
พยาตัดต่อเอาได้ โอเค
จะมาลอง
คุณพลาดแล้วคุณพลาดแล้ว โอ้ย
โมแม่นเลยเสียเงินสิบพัน
บ่มีหยังเกิดขึ้นอ่าสาดอีกบัตรหนึ่ง
ใส่บ้า ใส่เงินมาก่อน ให้มันได้กินในสนามนเลย
ในวิดีโอไหมตัวนี้
วีดีโออีกเลย เอาจ่ายเขาเลยอ่ะเอาเนาะ นี่
ขึ้นแล้ว
เอา
เราสั่งบอกคุ้มเด้อ
โอ้ยลูกที่สาม
ยังได้อยู่บ่
มันเป็นมันเป็นแบบคือคำสาปแต่สนามนลูกสุดท้ายมันหมักบ่ได้แต่ อืม ไปจ่ายเขาเลยด้วยนะ
มือด้าน
ถิ่มบอนะ
จิ้มรถ
เอาไปถิ่มถิ่มกล้องถิ่มกล้อง เราจะ เราจะพากันไปเลาะเนาะ
ได้ได้เคสโทรศัพท์งามๆเนี่ยเรามันคือ
ไปเลาะ เอ๊ะเขตเบิ้งเลย
ไปหาอย่างเราบังเคสปะ
เราจะพาไปเลาะ เลาะบางคนเลาะไปเรื่อยๆเนาะจังมุ่งนะสตมน
มาข้าวแป๊บนึง
หอดยำจาก
แล้วก็เสิร์ฟ
อ๋อเบิ่งบ่เขตนะ
ไปหาเราบังก่อนจะมีเรื่องมากะ
อ่าอ่าฮะ สาวตะมนสิเบิ่งเคสโทรศัพท์ เออฮะ เอ๊ะหาหนึ่งได้ซะเอ้ย ตัวเอหาหนึ่งมีบ่
แบบนี้งามมันจะมีนี่
เอสามหนึ่ง
เอห้าหนึ่ง
บ่มีบ่ อืมแต่หมดเก่า เท่าไหร่เนี่ย
เจ๊งามบ่นี่เจ๊ ตัวนี้ห้าสิบห้า
ไป งามเลิศเฮ้ย เลิศมากอ่ะ เขาบ่เอาดอก
หาซองมีสำนี
งามแล้วน้ำเพิ่นนะ
โดยเขาจะได้สีนั่นนะนะจะได้สีแบบ
สีหยัง
สีนี่งามได้มันนานเบื่อได้สี
แบบโทรศัพท์ระวัง
บ่มีบ่ค่ะ
มันหลังมันจะใสเด้
ห้าสองมันจะมี
เด้นี่นะดำเอา เด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่นะตัวบุหมักว่าแบบนี้นะ
บ่เขาบ่มัก มีสีดำแล้วก็มีสีเนี่ยบ่
เออสีนี่ก็งาม
ต้องลองก่อนเลยมีโทรศัพท์เข้ามาแจ
สีก็งาม
สี่สิบเลยบ่
เอองามเลิศน่ะ
สีได้งาม
สีนี่
หวานโพดที่บ่
โอ้ย หวานแหละ จ่ายแล้ว เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้อง
เอาสีนี่แหละงามมันเข้ากับสี
ไปเลาะเบิ่งน้อยหนึ่งเนาะแล้วเราก็จะปิด
สี่สิบ
พอแบตสาวแพงก็สิเบิดแล้ว
แล้วสมมติได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อเห็นโทรศัพท์
สตมน นี่ อะไรอ่ะสตมน
สี่สิบพันกี
อ
เอาหนุนเพิ่นืได้เด้อ
ม สี่สิบพันเบิดละเงินนะ
โดยใกล้สิเบิดแล้ว
ใครสิเบิดแล้วส่งไม่เสือเนาะ
งนเบียดหกโมงออก
คึกคักคึกคักเลยบุญปีนี้นะ พอแพงเงินก็ได้เกิบ
ก็ได้เคสโทรศัพท์
พอแพงเงินก็ได้เกิบ ใส่เกิบส่วนสูงมาเนาะมามาเพนเวียแล้วก็มาหล่อเลยก็เลยเจ็บตีนก็เลยเปลี่ยนเกิบ อ้าวสาวตะมนหลดงามดิสาวตะมนจ้ะ
ซื้อมากี่ลิงวะ
จัดแม่จัดแม่
ซื้อมาให้แมวอยู่เพื่อน
จองเลยบ่จองเลยบ่
จองจอง
จองเลยบ่ อ๋อขนาดอย่างใกล้ก็ยังราศีจับแล้วสาวตะมน มีแต่คันงามๆ เขาไปนั่งบ่เขาไปนั่งบ่ อยากได้เด้เนาะสาวตะมนเนาะ
โดย สวยเนาะเคสใหม่กะ
อืม อ่ ม่วนเนาะสตามนมาหลอกกันเนาะ
อืม
ไปหา
ก็สิซื้อหยังมาฝากคนอยู่เฮือนกะ
ซื้อบังข้าวหลามใหญ่
บังข้าวหลามใหญ่เมื่อไหร่จังสิซื้อ
ซื้อบังข้าวหลามใหญ่บ่เว้ยหรือว่าซื้ออันข้าวกล้ำบ่อ้าหลวดซอตะมน
มันงามเด้ หมัก
ทำได้โทรศัพท์ใหม่เนาะจ้ะเนาะ
ได้โทรศัพท์ใหม่เลย
เขาบ่มีเงินซื้อค่ะมันแตกเขายังบ่ซื้อ อ่า มาฮอดนี่กะ สาวแพงกับสาวตะมนกะสิได้
อำลา
อำลาพาจากแล้วเนาะมาเจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวแพงเด้อเพราะว่าสาวแพงกะฮากะเฮ็ด YouTube มาใหม่เนาะเป็น YouTube หน้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจสาวแพงเนี่ยเด้อเพราะว่า สาวแพงก็ยังว่าบ่เป็นบันไดเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะค่ะพอมีพี่น้องก็ กดไลค์กดแชร์ เนาะ สาวแพงก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะก็ กับสาวตะมนเนาะอ่ะสาวตะมนกับสบายดีกับสบายดีเลยพ่อแม่พี่น้องแน่
โดยสบายด
สบายดีบ๊ายบายเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ี